สวัสดีครับ และนี่คือรายการคืนสยอง ในวันนี้นะครับผมเราเนี่ยได้หยิบยกเรื่องราวนะครับอันขนหัวลุกมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าเงาใต้ถุนวัด เรื่องนี้นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10ปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง หมู่บ้านนี้นะครับเงียบสงบรายล้อมไปด้วยทุ่งนานะครับแล้วก็คลองน้ำตื้น แต่ว่าซ่อนความลึกลับเอาไว้ที่วัดบ้านกลาง ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืน เพราะว่าเล่ากันว่าใต้ถุนศาลาการประเรียนมีบางสิ่งอาศัยอยู่ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมจะเล่านี้เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10ปีก่อนนะครับ โดยตั้ม เพิ่งย้ายจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะไปอยู่กับยายแสง หลังจากแม่ของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับ เขาไม่คุ้นชินกับวิถีชนบท แต่ก็ค่อยๆปรับตัวได้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เดินผ่านวัดบ้านกลางนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงเด็กหัวเราะแว่วออกมาจากใต้ถุนศาลาการประเรียน ตั้มเนี่ยก็คิดในใจว่าแปลกแฮะ ใครเล่นอยู่ล่างวัดหรือเปล่า ตั้มก็เลยก้มมองลอดใต้ถุนลงไปนะครับ ก็เห็นแค่เงาดำๆนะครับ คล้ายกับคนหมอบอยู่ พอเพ่งมองไปกลับไม่มีใคร แต่ตั้มเนี่ยก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ถัดไปนะครับ ตั้มกลับไปถึงบ้านในคืนนั้นเนี่ย เขาก็ได้ฝันเห็นเด็กผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนะครับ ใส่ชุดนักเรียนกำลังนั่งอยู่ใต้ถุนวัดกำลังร้องไห้พร้อมกับพูดเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ตรงนี้ที่ใต้ถุน เขาเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ เหงื่อท่วมตัวเลย พอตอนเช้าเนี่ยตั้มก็ไปเล่าให้ยายแสนฟัง ยายเนี่ยหน้าเสียแล้วก็พูดเบาๆกับตั้มนะครับผมว่า หลาน หลานอย่าไปสนใจมากนะ อย่าไปแถววัดตอนเย็น โดยเฉพาะใต้ถุน ถือว่ายายเตือนแล้วนะ แต่ยิ่งห้ามนะครับก็เหมือนกับยิ่งยุ ตั้มเนี่ยก็เริ่มสืบสวนเรื่องราวนะครับของวัดบ้านกลางจากคนในหมู่บ้าน เขาก็ได้ยินคำเล่าลือนะครับว่าเมื่อประมาณ10ปีก่อนเนี่ย เคยมีผู้หญิงตกลงไปตาย ที่ใต้ถุนวัด ขณะที่กำลังเล่นซ่อนหานะครับศพหายไปหลายวัน กว่าจะพบร่างเนี่ยก็บวมตาแทบจะหลุดออกมาจากเบ้านะครับอ้าปากค้างเหมือนกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ คนในหมู่บ้านเนี่ยเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของเด็กคนนั้นนะครับยังคงวนเวียนอยู่ใต้ถุนวัด รอให้ใครสักคนไปช่วย วันหนึ่งนะครับเด็กหญิงอ้อยที่สนิทกับตั้มเนี่ยก็ได้หายตัวไป นี่อ้อยเนี่ยคือเพื่อนสนิทของตั้มนะครับหายตัวไป พ่อกับแม่ของเธอนะครับก็ได้ไปแจ้งความนะครับตั้มกับชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันตามหาเนาะแต่ว่าไร้ร่องรอย จนกระทั่งตั้มเนี่ยได้ฝันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าภาพที่เห็นในฝันนะครับ ก็คือเห็นอ้อยเนี่ยนั่งอยู่ใต้ถุนวัดข้างๆกับเงามืดทะมึนที่ไม่ใช่คน เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า มาหาฉันใต้ถุน ตั้นก็เลยตัดสินใจแอบไปวัดตอนตี 3นะครับ ได้ส่องไฟฉายเนี่ยไปใต้ถุน แล้วก็พบกับตุ๊กตาของอ้อยวางอยู่ตรงมุมเสา เขาก็คลานเข้าไปเพื่อที่จะหยิบมันออกมานะครับ แต่ขณะที่กำลังจะหันกลับมา เขาได้รู้สึกว่ามีเงาขนาดใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังของเขา แล้วตั้มเนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาแตะจมูก เสียงหายใจช้าๆ หนักๆ แผ่วๆ ใครกันน่ะ ตั้มถาม พร้อมกับอาการตัวสั่น ก็เลยหันเอาไฟฉายเนี่ยส่องกระทบที่หน้าไป ของบางสิ่งที่เคยเป็นเด็กผู้หญิง แต่ตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคราบดิน ผมยุ่งเหยิง ตาแดงฉาน และเสียงนั้นก็ดังขึ้นมา ไม่ต้องกลัว อยู่กับฉันนี่แหละ ทันใดนั้นเนี่ยก็มีมือสีคล้ำๆซีดๆทะลุออกจากพื้นดิน พยายามที่จะดึงตั้มลงไป ชายหนุ่มก็ดิ้นรนสุดชีวิต ร้องเสียงดัง จนหลวงตาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาดู แล้วก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน พวกเขาลากตั้มออกมาจากใต้ถุนแบบฉิวเฉียดมากๆ พอเอาไฟฉายส่องกลับเข้าไป กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย แม้กระทั่งตุ๊กตาก็ไม่มี ไม่มีเงา ไม่มีเด็กผู้หญิง แต่ตรงนั้นเนี่ยมีผนังเสาไม้ มีรอยเขียนเขียนเอาไว้ว่า ขอบคุณ อ้อยถูกพบในเช้าวันต่อมา หน้ามืดอยู่ตรงป่าช้า เธอบอกว่าเธอจำไม่ได้เลยว่าหายไปได้ยังไง แต่เธอฝันว่าเธอกำลังเล่นซ่อนหาอยู่กับพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาชวนไปซ่อนที่ใต้ถุนวัด หลังจากเหตุการณ์นั้น วัดบ้านกลางก็ได้รื้อใต้ถุน แล้วก็ทำบุญใหม่เพื่อสะเดาะเคราะห์อยู่หลายวัน ตั้มยังคงสงสัยว่าเขารอดมาได้ยังไง เพราะเขาช่วยหรือเพราะเธอปล่อยให้ไป จนทุกวันนี้ยามค่ำคืนเนี่ยหากเดินผ่านวัดบ้านกลาง เขาก็คงได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอยู่บ้างที่ใต้ถุนศาลา แม้กระทั่งไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ หากถ้าจำเป็นต้องเดินผ่านใต้ถุนศาลาการประเรียนแห่งนั้นนะครับ แล้วถ้าได้ยินเสียงขึ้นมาเป็นผมเนี่ยก็คงจะวิ่งแล้วนะครับ ผมคงจะไม่อยู่ คงจะไม่ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนะครับผมถึงแม้จะเป็นคนหรือไม่ใช่คนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยนะครับผมเพื่อนๆที่ชอบฟังเรื่องราวลี้ลับนะครับ จะได้มารับฟังกันนะครับ และใน EP ถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับคืนนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ